ชายเดินไป ไปนั่งดีไปนั่งคอยดีเดี๋ยวพ่อจะให้กินนมไปคอยดีไปคอยก่อน มานั่งคอยอะไรตรงนี้ข้างๆพ่อเนี่ย ฮะ พ่อบอกให้คอยมานั่งคอยข้างๆนี่เหรอ คอยอะไรตรงนี้ล่ะ พ่อบอกให้คอยไปคอยโน่นไม่ใช่เหรอ ฮะเนี่ยไปคอยกินนมเนี่ยไป เร็วๆบอกให้คอยแทนที่จะมานั่งคอยกินนมมานั่งคอยพ่อข้างๆนี่แหละ ใช่ป่ะ เอ้ยขอ จะกินแล้วเหรอ จะกินนมเลยเหรอ กินเลยเหรอเอาหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อน หอมพ่อก่อนมาทีนี้มา มาทีนี้มาอันนี้เร็วพ่อให้กินเร็ว ต้องหอมพ่อก่อนถึงจะได้กิน อร่อยไหม อร่อยไหมกินนม ชายกินนมอีกแล้วสุนัขเจอเรื่องอีกแล้ว อร่อยไหม